ในฐานะครม.
ครับ
การอภิปราย 2-3 วันเนี่ยให้คะแนนฝ่ายค้านยังไงบ้างครับ
<laughs> ผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของเหตุและผลเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชน ในวันนี้เนี่ยทุกคน มีความรู้แล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็เท่าทันทางการเมืองเนี่ยมากขึ้นจะเห็นได้ว่าการสร้างวาทกรรมเนี่ยนะครับผมก็ผิดหวังอย่างมากทีเดียวนะครับที่ทางอย่างผมยกอย่างกรณีท่านผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยนะครับพูด
คุณอภิสิทธิ์
คือพูดมาถึงเนี่ยพูดว่าก่อนจะอภิปรายเนี่ยนะครับพูดถึงว่าการของงบประมาณของรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์
จริงไหมเหรอ
ผมก็อยากจะย้อนกลับไปว่าไอ้ เรื่องนี้ต้องเป็นข้อเท็จจริงนะครับคือถามว่าจริงหรือเปล่าจริงหมายความว่าทุกๆปีแหละครับในการตั้งงบประมาณเนี่ยมันจะต้องสูงขึ้นทุกปีครับ
คือประเทศมันจะไม่เจริญบ้างไงวะพี่มาร์คผมไม่เข้าใจ
ครับแล้วก็ในไม่ใช่ว่าในสมัย พระท่านยิ่งลักษณ์แล้วก็จะมาตั้งงบประมาณสูงที่สุดในประวัติการใครก็แล้วแต่เป็นรัฐบาล
เดี๋ยวอีก5 ปีข้างหน้าใครมามันก็ต้องเพิ่มขึ้น
ใน ถูกต้องครับ
มันก็เป็นคือสมัยจอมพลปจอมพลสฤษดิ์มันก็น้อยอยู่แล้วอ่ะประเทศมันก็เปลี่ยนมาเป็นเกรียงศักดิ์ชมานันท์มาเป็นชวนมันก็เป็นกราฟปกติ
เพราะว่า ใช่ครับ ถูกครับมันไม่ใช่เป็นกราฟที่แบบขึ้นแล้วลงแล้วขึ้นอะไรแบบนี้นะครับกราฟขึ้นตลอดก็แปลว่าการ
มันก็แบบ พูดอีกก็ถูกอีกอ่ะ
คือพูดอีกถูกอีก
ถูกอีก
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ควรพูดหรอกครับมันทำให้ เกิดทัศนคติที่ไม่ถูกต้องดูเสมือนว่าเอ๊ะรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมาตั้งงบประมาณสูงที่สุดซึ่งจะเป็นรัฐบาลชุดไหนขึ้นมาเป็นรัฐบาลตั้งงบประมาณในแต่ละปีมันก็ต้องสูงกว่าปีที่แล้วอยู่แล้ว
ก็เงินเดือนพนักงานเขาก็ขึ้นเงินเดือนข้าราชการก็ขึ้น
ครับ ครับ
แล้วทุกอย่างมันก็แกจะพูดทำไมนะ
ครับ
แกลักษณะแกอยู่แล้วแหละอย่าไปถือสาหาความแล้วก็ชอบพูดประมาณนี้แหละ
ครับ แล้วก็เหมือนกับ ได้แสดงความเห็นเนี่ยว่าการอภิปรายในสภาเนี่ยทางฝ่ายรัฐบาลเองห้ามไม่ให้พูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้
ฮะ
ซึ่ง โดยเอาตรรกะหรือเอาข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับที่ปรากฏเนี่ยถามจริงๆเถอะรัฐบาลห้ามไม่ให้ฝ่ายค้านพูดเนี่ยห้ามได้ไหมครับ
ห้ามได้ไหมพี่มาร์คถามจริงห้ามได้ป่ะ
นะครับ
ไม่ได้หรอก
บอกอย่าไปพูดเรื่องจำนำหาว่านะครับบอกว่ารัฐบาลพูดว่าอย่ามาพูดเรื่องจำนำข้าวอย่ามาพูดเรื่องอะไรที่ท่านพูดไปอ่ะ
คือตีกินตั้งแต่ต้นแล้วล่ะคืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับตอนแรกเนี่ยเขาก็มาพูดเลยบอกว่าเนี่ยคนของรัฐบาลไปให้ข่าวไม่บอกในหมูในหมาในกาในไก่นะฮะพูดบอกคนของรัฐบาลซึ่งมันมีประมาณนัก5
ครับ
ล้านคนได้ <laughs> ก็บอกว่าเนี่ยห้ามพูดเรื่องข้าว2 วันที่ผ่านมาพี่จัดเต็มเลยนะฮะในกอในขอชูโป้งชูป้ายชูภาพกันสนุกสนานกันไป
ครับ
ฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็พูดว่า
ครับ
ในการที่ทางฝ่ายค้านเองเนี่ยไม่รับหลักการของพรบชุดนี้เนี่ยเพราะว่าพรบดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับไม่มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญ ก็พูดคลุมๆไปอะครับฟังดู ก็เสมือนว่านะครับแต่ว่าผมอยากเรียนอย่างนี้ครับผมคิดว่าทางพระท่านนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงคณะรัฐมนตรีเองก็ได้ชี้แจงในประเด็น
ฮะ ครับ
ที่ถูกพาดพิงก็ดีหรือว่าที่เกี่ยวข้องก็ดีรวมไปถึงเรื่องที่อาจจะทำให้เข้าใจผิดนะครับผมอธิบายชัดๆเลยนะครับว่าในการตั้งพรบงบประมาณเนี่ยนะครับมีหลักมีเกณฑ์มีทิศทางชัดเจน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 22 มกราคมปีนี้แหละนะครับที่ทางพระท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติประเทศไทยเนี่ยนะครับนับเป็นครั้งแรกครับในสมัยพระท่านนายกยิ่งลักษณ์นี่แหละครับที่เราได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติและก็มีความชัดเจนเป็นอย่างยิ่ง
ยุทธศาสตร์ประเทศเอาว่างั้นเถอะนะฮะนี่เล่มนี้นี่
ครับ ยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับผมอธิบายให้กับทาง
ยุทธศาสตร์ประเทศไทย ครับ
ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเนี่ยนะครับ
ได้เลยครับ
วันนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายเราต้องบอกว่าการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติเรากำหนดขึ้นมาเพื่ออะไรก่อน
ฮะ
เรามีเป้าหมายครับเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือให้พี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย สามารถที่จะหลุดพ้นจากประเทศของเราเนี่ยนะครับที่มีรายได้ปานกลางขึ้นไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุทธศาสตร์ชาติจึงกำหนดไว้ชัดเจนว่าข้อที่1 ยุทธศาสตร์จะต้องเน้นในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศแน่นอนจะต้องพูดถึงเรื่องของการยกระดับเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ ครับ
คือประเทศก็เหมือนนักกีฬานะครับถ้าหากว่านักกีฬาไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการ
ครับ พัฒนาฝึกฝนมีงบประมาณมีเงินทองก็ทำไม่ได้
ฝึกฝน ก็ ไม่ได้นะครับก็ไม่สามารถที่จะไปแข่งขันเพราะฉะนั้น
เหรียญทองก็ไม่ถึงฝัน
ในการที่เราจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันก็จะต้องยกระดับโครงสร้างพื้นฐานทั้งหลายจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม
คมนาคม
ด้าน
ชีวิตคุณภาพ
ทุกอย่างนะครับ
การศึกษาครับ
แล้วก็การ ที่รัฐบาลจะเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศอย่างเดียวก็คงไม่พอนะครับยุทธศาสตร์ที่2จึงพูดชัดเจนว่าการยกระดับครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการยกระดับเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการยกระดับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ
อืม
เพราะนั้นจึงเป็นยุทธศาสตร์ที่2ครับลดความเหลื่อมล้ำผมอธิบายง่ายๆนะครับแล้วเห็นภาพชัดเลยว่ารัฐบาลชุดนี้มีทิศทางชัดเจนเช่นเรื่องของการศึกษาสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ งบประมาณเนี่ยอันดับหนึ่งนะ
ถูกครับ
จาก2 ล้านล้านเนี่ยนะฮะ
ครับแล้วเรามองดูครับจะเห็นว่ามันจับต้องได้สมัยก่อนเนี่ยนะครับเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยหากว่าเราดูเรื่องของการศึกษาเด็กที่อยู่ในเมืองใหญ่มักจะได้เปรียบเรียกว่าสอบแข่งขันกันกับเด็กชนบทเนี่ยเด็กเมืองใหญ่เอาไปกินทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าตรงนี้แหละมันมีช่องว่างของการศึกษาที่มีความเหลื่อมล้ำกันอยู่เพราะฉะนั้นรัฐบาลบอกอย่างนี้ครับเราต้องการที่จะมีนโยบายชัดเจนเราก็ลดไอ้ความเหลื่อมล้ำตรงนี้ด้วยนโยบายด้วยโครงการดีๆต่างๆเรื่องของการ มอบคอมพิวเตอร์พกพาให้กับน้องๆชั้นประถมปีที่1ปีที่แล้วนั่นก็เป็นหนึ่งในนโยบาย ที่จะตอบสนองยุทธศาสตร์เรื่องของ
แรกๆบอกด่ากันขลมเดี๋ยวนี้เป็นไงพ่อแม่ชื่นชอบลูกหาข้อมูลไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปห้องสมุด
ลดความเหลื่อมล้ำ ครับและผมบอกนะครับวันนี้เด็กต่างจังหวัด
ฮะ ครับ
โอเน็ตสูงขึ้นแล้วก็ชนะเด็กในเมืองด้วย
รู้กันบ้าง
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่สะท้อนว่ารัฐบาลมีทิศทางชัดเจนแล้วก็อีกยุทธศาสตร์หนึ่งนะครับเป็นยุทธศาสตร์ที่
ครับ
วันนี้เนี่ยทุกคนต้องให้ความสนใจคือยุทธศาสตร์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคือเราจะพัฒนาเราจะเพิ่มเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับเราพยายามที่มีนโยบายดีๆในการลดความเหลื่อมล้ำแต่ว่าสิ่งที่จะพัฒนา เขาเรียกว่าสิ่งที่ตามมากับการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีตามมากับเรื่องของการเจริญเติบโตของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราต้องพัฒนาให้มันยืนอยู่บนความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเรามี ตัวอย่างนะครับที่เกิดขึ้นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับในการ
ฮะ
พัฒนาหลายๆเรื่องที่เราพัฒนาวัตถุไป
ครับ
นะครับแต่ว่าเราละเลยกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม สุดท้ายปลายทางครับมันก็ส่งผลย้อนกลับมาสู่ ประเทศนะครับในหลากหลายรูปแบบเรื่องของการ เปลี่ยนของสภาพภูมิอากาศตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่
โลกร้อนขึ้นด้วยอะไรด้วยครับ
ได้สะท้อนนะครับถึง ความสำคัญในเรื่องที่หลังจากนี้จะคิดจะเดินจะไปต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทั้ง3เรื่องเนี่ยนะครับ3ยุทธศาสตร์นี้เนี่ยยังมียุทธศาสตร์ที่จะอยู่ตรงกลางเป็นยุทธศาสตร์ที่จะสร้างดุลยภาพสร้างความสมดุลให้กับเรื่องของการยกระดับขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้ง3เรื่องเนี่ยจะต้องมีอีกยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือเรื่องของการปรับกระบวนการการบริหารจัดการภายใน นะครับเป็นตัวสำคัญที่จะสร้างดุลยภาพของ3ยุทธศาสตร์นี้นี่เป็นยุทธศาสตร์ชาติที่พระท่านนายกได้แถลงให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยได้รับทราบ22 มกราคม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นครับเรื่องของการเดินหน้าในการกำหนด ค่าใช้จ่ายในพรบงบประมาณฉบับร่างที่กำลังเข้าสภากันอยู่ตรงนี้นะครับที่เข้าวาระ2ไปแล้วเนี่ยนะครับ
พิจารณาเมื่อวานนี้นะครับ
จึงมีทิศทางแล้วก็มี ลักษณะของการจัดงบประมาณเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของประเทศอย่างชัดเจน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากบอกกับท่านผู้ชมครับที่ติดตามว่าขอให้สบายใจนะครับ เงิน 3-4 แสนล้านเนี่ยนะครับที่จะต้อง ลงไป
ลงมาการลงทุน
สร้าง สิ่งต่างๆเป็น เงินที่จะลงไปสร้างสิ่งต่างๆที่จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศและผมยืนยันไม่ได้ไปสร้าง ความเจริญให้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างที่ถูกกล่าวอ้างอย่างแน่นอน
ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยความเจริญมันก็เกิดในกทมรถไฟฟ้าก็ตั้ง10สายนะ
ครับ
คนอีสานเขาก็บ้าเอานะแต่ถือว่าเป็นการพัฒนาร่วมกันทั้งประเทศ
ครับ
นะฮะยุทธศาสตร์นี้อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นท่านผู้ชมครับพรบรายจ่ายปี57นี่นะฟังดูตัวเลขว่าโอ้โหรัฐบาลพระท่านนายกยิ่งลักษณ์นี่ได้เยอะเหลือเกิน2,500,000 ล้านล้านบาทนะฮะแต่ว่า เพียงแค่ 300,000 กว่าล้านบาทเป็นงบลงทุนที่เหลือคือเงินเดือนประจำของข้าราชการทั่วประเทศไทยทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ตื่นเต้นอะไรนักเพราะว่าถ้าเกิดวันไหนประชาธิปัตย์เขาไม่ได้ด่าเขาไม่ได้ค้านเนี่ยเขาลงแดงนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจหน้าที่คุณอภิสิทธิ์ก็มีวิธีการพูดของเขาตามสไตล์ของเขาเขาพูดบอกว่าเนี่ยเป็นงบประมาณที่ตั้งมากที่สุดก็แน่นอนสิครับก็ประเทศมันเจริญขึ้นนะครับพี่จะให้ตั้งน้อยกว่าเดิมได้ยังไงล่ะฮะเหมือนบริษัทเหมือนบ้านท่านแหละครับแล้วยุทธศาสตร์ของประเทศถ้าเกิดท่านไม่วางแผนไว้ท่านจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรครับหรือว่าท่านต้องรอส้มหล่นอีกเป็นอะไรมากไหมครับ เอาท่านรัฐมนตรีสุดท้ายนิดนึงฮะเรื่องงบประมาณสรุปว่า
ครับ
ของ55 56 จนถึง57เนี่ย
ครับ ครับ
ท่านคิดว่ามันต่อเนื่องสมดุลกันมากน้อยขนาดไหน
ในช่วงของการที่พระท่านนายกได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในช่วงต้นก็อาจจะมี
ฮะ ครับ
ความไม่สมดุลอยู่บ้างเนื่องจากว่าไม่ได้เป็นผู้กำหนดเรื่องของงบประมาณนะครับแต่ว่าหลังจากที่รัฐบาลเข้ามาทำหน้าที่อย่างเต็มตัวเนี่ยผมคิดว่าเราได้เดินหน้าสร้างความเจริญให้กับพี่น้องประชาชนสร้าง สิ่งที่เป็นมรรคเป็นผลให้กับประเทศเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็ ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการบริหารจัดการงบประมาณภายใต้พรบงบประมาณปี 57 ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะได้นำเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ย้ำอีกทีนะครับเป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ของประเทศวันนี้พยายามจะพูดว่าคือพูดเป็นวาทกรรมอะรวยกระจุกจนกระจาย
เขาพูดถึงตอนเขาบริหารหรือเปล่า
ไอ้ ก็นั่นน่ะสิผมคือที่พูดมาเนี่ย ผมก็ตั้งข้อสังเกตแหละ
คือผมจำได้เช็คช่วยชาติเนี่ยธนาคารของรัฐก็มีกรุงไทยมีออมสินจะไปให้ธนาคารกรุงเทพญาติใครอ่ะ
ครับ ครับแล้วมันม
กระจุกตรงไหนีอ่ะ
อะไร
ฮะ
แต่เอาละมันผ่านไปแล้วไอ้เราก็ไม่อยากจะไป
ไม่เป็นไร
ฟื้นฝอยหาตะเข็บนะครับแต่ว่า
ครับ
ให้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในยุคของ
ฮะ
การนำโดย
มั่นใจ
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยพระท่านนายกยิ่งลักษณ์นี่แหละครับที่จะได้นำเอาการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพและแน่นอนเป็นการบริหารจัดการเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยมาทำให้
ครับ ครับ
เกิดความเจริญขึ้นในประเทศของเราอย่างแน่นอน
ก็ฟังแล้วท่านผู้ชมครับก็ชัดเจนนะฮะท่านหนึ่งในคณะรัฐมนตรีของประเทศไทยที่นำพาประเทศมา2ปีต้องบอกว่าประเทศนี่เดินทางมาโดยเสถียรภาพนะฮะภาพลักษณ์จากต่างชาติเขามองเมืองไทยเนี่ยขณะนี้ก็ดีขึ้นครับแม้ว่าค่าเงินบาทจะแข็งค่าขึ้นบ้างแต่ก็เป็นนโยบายในการแก้ไขปัญหายิ่งฝ่ายค้านมาพูดถึงเรื่องไข่ได้มีอารมณ์ตลอดนะหงุดหงิดจริงๆอยากจะเอาไข่ปาหน้าแต่ว่าทำไม่ได้ครับแต่ว่าเราเป็นฝ่ายที่จะต้องอธิบายสังคมผมยกตัวอย่างครับเมื่อปี54เนี่ยนะในรัฐบาลของพระท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยราคาไข่เนี่ยอยู่ประมาณทัก3บาท94 สตางค์นะฮะเป็นไข่เบอร์ศูนย์แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะที่เขาด่ากัน 2-3 วันที่ผ่านมาในสภาเนี่ยเขาบอกไข่สมัยยิ่งลักษณ์แพงอย่างว่าอย่างนี้ไข่สมัยอภิสิทธิ์เนี่ยท่านผู้ชมครับ4บาท38 สตางค์
เบอร์
ตอนนิวไฮเบอร์ศูนย์เบอร์เดียวกันเนี่ยนะ
ศูนย์
ไม่พูดแหม ผมละ believe อ่ะวันนี้ลาท่านรัฐมนตรีนะครับขอบพระคุณท่านครับรัฐมนตรีนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับให้เกียรติกับแขกรับเชิญในรายการของเราในคืนนี้ครับวันนี้ผมและท่านรัฐมนตรีอนุดิษฐ์นาครทรรพไม่เคยทิ้งห่างพื้นที่สายไหมและกรุงเทพมหานครนะครับแม้ว่าจะต้องทำหน้าที่ในส่วนของ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
คณะผู้บริหารประเทศด้วยวันนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามดับเครื่องชนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ 20 นาฬิกาเวลาเดียวกันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ